โอเค มากระโดดไปอีก100 ปีข้างหน้ากัน ไปยังปี 2120 มาเถอะน่าเล่นกับผมหน่อย คุณยืนอยู่บนเวทีรอบสุดท้ายของกีฬาที่คุณโปรดปราน นั่นคือการฟันดาบ พวกคุณกำลังจะฟาดฟันกันละกัน เสียงของดาบลำแสงเป็นเสียงที่กังวานที่สุดในห้อง คุณแทบจะรู้สึกว่าผนังสั่นได้เลย พลาสมาปะทะพลาสมา ผู้แข่งขันทั้งสองต่างสวมอุปกรณ์ป้องกันที่ทำจากวัสดุที่พลาสมาตัดผ่านไม่ได้ ซูมซูม นั่นคือเสียงที่เกิดขึ้นเมื่อดาบตัดผ่านอากาศ การฟันดาบแบบโลหะเป็นเรื่องในอดีตไปแล้ว ตอนนี้สิ่งที่เจ๋งคือดาบลำแสงต่างหาก เพิ่งจะไม่กี่วันก่อนช่วงวันขอบคุณพระเจ้านี่เอง คุณเห็นเพื่อนบ้านของคุณจากทางหน้าต่าง เขาใช้ดาบลำแสงของตัวเองตัดไก่งวง มีดทุกเล่มของเขาคงจะสกปรกอยู่แน่ๆ หลังจากนั้นเขาส่งรูปมาให้คุณดู และปรากฏว่าไก่งวงนั้นสุกพอดีเลย หลังผ่านความร้อนจากพลาสมา เอาล่ะ ย้อนกลับมาที่ปีนี้ ดาบลำแสงยังไม่มีจริงนะ แต่พวกเขามีอะไรบางอย่างที่ทุกคนจะต้องอยากไปลองจับดูแล้ว สิ่งนั้นก็ดูล้ำยุคและสนุกเหมือนดาบนั่นแหละ ลองนึกภาพดาบที่ทำจากพลาสมาที่ยืดออกและหดกลับได้ตามที่คุณต้องการสิ แล้วสิ่งที่คุณต้องถือไว้ก็มีแค่ด้าม ใน Star Wars ดาบพวกนี้มีชื่อเรียกว่าดาบเลเซอร์เช่นกัน ก็ฟังดูเข้าเค้าอยู่ จำเลเซอร์อันเล็กๆพวกนี้ที่คุณเล่นกันตอนเด็กได้ไหม เลเซอร์ตรงนี้มีขนาดเท่านิ้วของคุณ และช่วยให้คุณชี้ไปยังสิ่งต่างๆได้ แล้วก็มีไฟสีแดงตรงปลายลำแสงด้วย พวกแมวคลั่งเลเซอร์พวกนี้เหมือนกัน แล้วก็ยังคลั่งอยู่ ถ้าคุณมีเลเซอร์และชี้ไปที่กำแพง ระหว่างที่แมวของคุณสนใจมอง มันจะรีบวิ่งตรงไปทันที ถ้าคุณปิดพวกมันจะเริ่มสับสน และเริ่มมองหาไปทั่ว หมาบางตัวก็เป็นเหมือนกัน ในหนังดาบลำแสงใช้ทั้งในแง่การโจมตีและการป้องกัน และก็ไม่ต้องมีโล่เหมือนในสมัยโบราณด้วย ดาบนี้ยังตัดผ่านได้เกือบทุกอย่าง ยกเว้นดาบลำแสงเล่มอื่น ถึงอย่างนั้นสิ่งหนึ่งที่มีในจักรวาล Star Wars แต่เราไม่มีก็คือวัสดุที่จะทำให้การทำดาบลำแสงเกิดขึ้นได้จริง นั่นคือไคเบอร์คริสตัลของแบบนั้นไม่มีอยู่จริง ในทางเทคนิคนั้นการสร้างลำแสงเป็นไปได้ แม้จะยากมากก็ตาม ในเมื่อคุณก็รู้เราไม่ใช่เจไดหรือแมนดาโลเรียนนี่นา ซึ่งขั้นแรกที่คุณต้องมีเพื่อทำดาบลำแสงในฝันก็คือพลาสมา และคุณอาจสงสัยจริงๆแล้วพลาสมาคืออะไร มันคือมวลสารความร้อนสูงมาก และมักจะเรียกกันว่าเป็นสถานะที่ 4 ของสสาร ซึ่ง 3 สถานะแรกก็คือของแข็ง ของเหลว และก๊าซ พลาสมาทำให้จักรวาลของเรากว่า 99% มองเห็นได้ ตอนกลางคืนคุณเห็นพลาสมาในรูปแบบของดาวฤกษ์ เนบิวลา และแสงที่เห็นจากขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ และก็ยังควบคุมได้ด้วย ด้วยการใช้แรงแม่เหล็กช่วย คุณจะปั้นและขึ้นรูปพลาสมาได้ แต่ถ้าจะให้พลาสมาทำงานได้เหมือนในหนัง คุณต้องมีอุปกรณ์ขนาดใหญ่มาก และเทอะทะสุดๆ และก็คงถือไว้ในมือไม่ได้แน่นอน เรายังไม่รู้แน่ชัดว่าเป็นขนาดไหน แต่ลองนึกภาพว่ามีขนาดเท่ารถดูสิ ทุกคนต่างตื่นเต้นตอนที่คุณบอกเพื่อนๆว่าคุณมีดาบลำแสง แต่มันอยู่ในโรงรถของคุณ แต่มันก็ยังน่าประทับใจสุดๆอยู่ดี คุณทั้งหมดเดินไปที่บ้าน เปิดโรงรถ แล้วก็อยู่นั่นไง อุปกรณ์พลาสมาของคุณเองที่ใหญ่เบิ้ม บนนั้นมีปุ่มกดด้านข้าง เพื่อปล่อยพลาสมาออกมา คุณกดลงไป แล้วลำแสงพลาสมาสีน้ำเงินความยาว 60 เซนติเมตรก็พุ่งขึ้นไปบนเพดาน เพื่อนๆของคุณพากันตกตะลึง นั่นเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นสสารสถานะที่ 4 หลังจากคุณปิดเครื่อง คุณก็เห็นจุดบนเพดานที่พลาสมากระแทกใส่ บนนั้นมีรอยเหลือไว้ แน่นอนว่าไม่ปลอดภัยที่จะเก็บไว้นอกบ้าน ถ้ามีใครบางคนพยายามมาเล่นจะเป็นยังไงล่ะ อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็ต้องทรงพลังพอๆกับเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ด้วย อย่าเพิ่งพูดถึงเครื่องกำเนิดพลังงานนิวเคลียร์อะไรนั่นนะ แต่มีคนจำนวนหนึ่งที่สร้างอะไรสักอย่างที่เหมือนดาบลำแสงของจริง หรือดาบโปรตอนอยู่ วิธีที่พวกเขาใช้ก็คือการให้ของปล่อยพลาสมาออกมาจากด้ามจับโลหะ และพวกเขาก็ต้องแบกถังเชื้อเพลิงพลาสมาไปไหนมาไหนด้วย ไม่อย่างนั้นจะใช้ไม่ได้ผล ส่วนผสมที่เป็นกุญแจสำคัญก็คือการไหลเวียนของลามินาจะเกิดขึ้น เมื่ออนุภาคของเหลวทั้งหมดไหลเป็นแนวขนานกัน ส่วนการไหลเวียนชนิดอื่นออกจะพิลึกยิ่งกว่านี้ นี่เป็นคำในเชิงวิทยาศาสตร์นะ ซึ่งอนุภาคจะไหลแบบสุ่ม หรือแม้แต่ไหลไปทิศทางตรงข้ามกัน ถ้าไม่ใช่การไหลเวียนของลามินา พลาสมาจากดาบลำแสงก็จะพุ่งออกไปในทิศทางต่างๆ ตามใจชอบ เชื้อเพลิงของดาบลำแสงก็คือก๊าซเหลว ซึ่งเป็นการผสมระหว่างออกซิเจน และการเกิดประกาย ที่ทำให้พลาสมาไหลเป็นเส้นตรง และควบคุมได้ ดังนั้นเริ่มแรกก๊าซจากถังเชื้อเพลิงแบบสะพาย จะไหลในแบบการไหลเวียนของลามินา ซึ่งจะตรงเข้าไปในด้ามของดาบลำแสง เชื้อเพลิงก็จะต้องมีความเข้มสูงมากด้วย จากนั้นคุณก็ต้องทำให้เกิดประกาย หลังจากนั้นพลาสมาจะถูกคายออกจากด้าม และก็ตามนั้นเลย คุณได้ดาบลำแสงแล้ว ลำแสงพลาสมานี้จะเผาไหม้ในอุณหภูมิที่สูงอย่างบ้าคลั่ง ซึ่งนั่นหมายถึงใช้ตัดสิ่งของได้มากมาย หรือทำให้ไฟไหม้ได้ด้วย ทั้งหมดนี้หมายความว่าในเชิงเทคนิคแล้ว ดาบลำแสงของจริงอาจเป็นไปได้ แต่คุณต้องแบกถังเชื้อเพลิงขนาดใหญ่ไปด้วย และต้องผสมกับออกซิเจนเพื่อจุดประกายไฟ ซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายมาก แต่ก็ไม่เหมือนในหนัง เพราะมันไม่เสถียรเหมือนที่ดาบควรจะเป็น มันคือการไหลของพลาสมา และเมื่อคุณพยายามใช้ตัดอะไร การไหลของพลาสมาก็อาจไม่ไปในทิศทางเดียวกัน อีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับดาบลำแสงของจริง ก็คือดาบโปรตอน ดาบโปรตอนต้องใช้เชื้อเพลิงในการขับเคลื่อน และก็อันตรายมากๆเช่นกัน พูดง่ายๆก็คือมันเป็นดาบร้อนจัดที่ทั้งร้อนแผดเผาและลุกไหม้ ซึ่งเกือบจะมีรูปลักษณ์แบบเดียวกับดาบลำแสง คราวนี้ถ้าคุณยังอยากมีดาบลำแสง แต่ไม่อยากรับมือกับความเสี่ยงที่ตามมาด้วย ก็มีดาบลำแสงอันสุดยอดที่ทำจากหลอด LED อยู่ ดาบแบบนี้เรียบง่ายมากๆ โดยทั่วไปก็เป็นแค่ท่อกระบอก ที่มีหลอด LED ด้านใน และเมื่อคุณกดปุ่มไฟก็จะติดส่องสว่างเหมือนดาบลำแสงของจริงเลย บางเล่มยังมีเสียงซูมได้ด้วย ดาบนี้ปลอดภัยกว่าเป็นพันๆเท่า และคุณก็ยังซื้อหาเป็นของขวัญได้ด้วย แล้วก็ยังมีตัวเลือกสำหรับดาบลำแสงแบบเลเซอร์อยู่เหมือนกัน ดาบแบบนี้มีแค่ด้ามเหมือนเลเซอร์ทั่วไป แต่มีพลังมากกว่าอันที่คุณเคยใช้เล่น ดาบแบบนี้จะมาพร้อมคำเตือน เพราะความทรงพลังที่มี แล้วคุณอาจต้องสวมแว่นตาเพื่อป้องกันตาของคุณด้วย แล้วดาบแบบนั้นก็ยังมีพลังมากพอที่จะตัดผ่านสิ่งของ โอเค จะเป็นอย่างไรถ้าคุณอยากเล่นพลาสมาแต่ไม่ใช่ดาบลำแสง คุณก็ยังทำได้ มีลูกบอลพลาสมาที่คุณซื้อและนำไปเล่นด้วยได้ ลูกบอลพลาสมาเป็นแก้วทรงกลมที่บรรจุก๊าซอะตอมเดี่ยวที่ไร้กลิ่นและสี ซึ่งจะไม่ระเบิดหรือเกิดอะไรขึ้นทั้งนั้น แล้วก็ยังมีตัวควบคุมพลังไฟฟ้าตรงกลาง และเมื่อคุณป้อนกระแสไฟฟ้าผ่านไป คุณก็จะได้พลาสมาด้านในลูกบอล เพราะร่างกายของคุณเป็นตัวนำกระแสไฟฟ้า เมื่อคุณวางมือลงบนลูกบอลพวกนั้น พลังงานก็จะไหลเข้าไป มันจะเจ๋งมาก เพราะคุณจะเห็นพลาสมาทำปฏิกิริยา เพราะอยู่ในภาชนะที่มีขนาดเล็ก ตูม เทคโนโลยีเนี่ยนะ เมื่อดาบลำแสงของจริงเกิดขึ้น บางทีเราอาจจะไปถึงจุดที่ยานอวกาศอาจมีอยู่จริงแล้ว ผมหมายถึงยานที่เดินทางไปมาในอวกาศนะ ลองนึกภาพดู คุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง แล้วรู้สึกอยากออกเดินทาง แต่ไม่ใช่ที่ไหนก็ตามบนโลก คุณเห็นโลกมามากเกินพอแล้ว ดังนั้นคุณก็เลยหยิบด้ามลำแสงขึ้น และใส่ไว้ในกระเป๋าอย่างปลอดภัย จากนั้นก็มองหาสายรัดข้อมือ แตะ2ที และโทรศัพท์ภาพโฮโลแกรมของคุณก็ปรากฏขึ้นมา ช่วยจองที่นั่งให้ฉัน2 อาทิตย์ตั้งแต่วันนี้ ในเที่ยวบินจากโลกไปดาวอังคารให้ที และคุณก็ไปใช้ชีวิตประจำวัน คุณเดินออกนอกประตู และขึ้นมอเตอร์ไซค์ไร้ล้อ มีแค่ใบพัดเคลื่อนพลังเจ็ตอยู่ในที่ที่ล้อควรอยู่ แล้วก็หมุนไปรอบๆ คุณจึงควบคุมทิศทางที่คุณต้องการจะไปได้ หลังจากไต่ขึ้นไปบนท้องฟ้า บนถนนที่มองไม่เห็น ที่ทำไว้สำหรับยานพาหนะที่บินได้ และคุณก็มาถึงออฟฟิศ คุณนั่งบนเก้าอี้แสนสบาย พร้อมจะทำงานให้เสร็จเรียบร้อย วันนี้คุณรู้สึกอยากหาอะไรที่แตกต่าง และคุณก็ตัดสินใจไปทำงานที่ปารีส ไม่ต้องห่วง คุณเปิดฉากภาพโฮโลแกรม และคุณก็อยู่ที่นั่นแล้ว2 สัปดาห์ต่อมา คุณขึ้นยานอวกาศที่ซื้อตั๋วไว้ก่อนหน้าตั้งแต่ต้นเดือน พร้อมจะผจญภัยครั้งใหม่ในดาวอังคาร ชีวิตแบบนี้นี่เอง เฮ้ ผู้ชายที่อยู่ตรงนั้นไม่คล้ายอาร์โนชวาสเนเกอร์หรอกเหรอ?